ไปอยู่หน้าออฟฟิศเลยทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยไปหน้าออฟฟิศก่อนดิ จะถ่ายรูปจะเข้า เดี๋ยวจะสอนวิธีพวกนี้เราไปสอนนี่แหละ มันเหมือนคอมไง ทุกอย่างมันคอมหมดแล้วอ่ะ
ปรับเร็วปรับช้าปรับอะไรได้
ป๋าเท่าแก่ลุยนั่งก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เหยียบเลย มีไว้กว่านี้อีก อันนี้แค่เบอร์6เอง
สายตาในทางประหยัดนะครับ
เบอร์9 ปีดเลย
บริการ
ขาดจะขาดเร็วเลย
ไม่ เรื่องได้ไม่มีขาดแน่นอนเพราะว่าปกติของตัวจักรคือเรามาตรฐานอยู่แล้วเพราะตอนนี้คือจักรเนี่ยคือเนี่ยมาทำถ่ายรูปกันคือว่าจะเข้า ระบบทั้งหมดเลย หรือว่า
มันยังไม่ได้ปรับได้
หนึ่งเอาไว้ขึ้นมาหน่อย โอเค เบอร์ 4สูงสุด